สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โดยคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมาก ไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงฝนหรือว่าเสียงฟ้าร้องบ้างนะคะ ตอนนี้แม่หมอถ่ายคลิปฝนตกไม่หนักมากแต่ฟ้าร้องดังตลอดเป็นระยะเลยนะจ๊ะ วันนี้จะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง กว่าจะได้แต่งงานคุณกับเขาต้องผ่านบททดสอบใด แม่หมอใช้ไพ่ชุด Arcanum Tarot และ The Power of Love Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you กว่าจะได้แต่งงานคุณกับเขาต้องผ่านบททดสอบใด กว่าจะได้แต่งงาน คุณกับเขาต้องผ่านอุปสรรคปัญหาที่ทำให้ทุกข์เครียด กังวลใจ อารมณ์แปรปรวน เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ ใช้เวลายาวนานด้วย กว่าจะคลี่คลาย กว่าจะผ่านพ้นมาได้ คุณเองเนี่ยนอนไม่หลับเลยยิ่งตอนกลางคืนยิ่งคิดมากนะ เหตุการณ์เนี่ยทำให้คุณรู้สึกต้องทบทวนความสัมพันธ์ อืม จะมีเหตุการณ์ที่คุณไม่แน่ใจอะในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ เมื่อบททดสอบนี้ก้าวเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ Nine of Pentacles พลังงานของความเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย กรณีแรก หากคุณสองคนนะไม่ได้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อน ความหมายก็คือ คุณจะต้องมีบททดสอบของความห่างไกล ที่ทำให้คุณน้อยใจ เสียใจ รู้สึกว่ามีแฟนเหมือนไม่มี มีเขาเหมือนไม่มี ต้องอยู่โดดเดี่ยวอยู่ลำพังนะมีความอ้างว้างเหงาหัวใจ อืม เป็นพลังงานของการต้องอยู่ให้ได้ เข้มแข็งให้ได้ลำพัง หรือกรณีที่สอง คุณกับเขาเนี่ย หากเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้ว หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้ว ความรู้สึกแบบเนี้ย เหตุการณ์และอุปสรรคบททดสอบนี้เข้ามา ทำให้คุณทบทวนน่ะ ทำให้คุณต้องชั่งใจว่า หวาดกลัวนะเนี่ย จะจบแบบเดิมปะเนี่ย จะเป็นคู่กันจริงปะเนี่ย จะเป็นคู่แท้ของฉันไหม จะเอายังไงดี อืม ไม่แน่ใจเลยกับความรู้สึกในหัวใจที่ไม่มั่นคง เหตุการณ์ที่ต้องห่างไกลน่าจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเงียบเหงาหรือว่าโดดเดี่ยวเดียวดายจากความรักความสัมพันธ์ที่เกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้น The Sun แต่ไม่ว่าบททดสอบใดน่าจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณกับเขาเป็นคู่แท้กันค่ะ เป็นคู่ครองที่ดีน่าจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกัน แม้จะต้องรอนาน แม้อุปสรรคจะมาก แม้ว่าเรื่องจะยาก แต่คุ้มค่ามากนะ กับการรอคอยกับการที่จะเคียงคู่กันไป ผ่านพ้นวิกฤตปัญหานี้ไปด้วยกัน เนี่ยปัญหาเนี่ยนะ ต่อให้จะต้องใช้เวลายาวนานหรือต้องแก้ไขมันด้วยความรู้สึกที่ทุกข์เครียดเพียงใด คุณสองคนไม่ปล่อยมือกันนะ คุณสองคนยังจะมีความรักมีหัวใจที่มั่นคงต่อกันเสมอ มีสุขร่วมสุข มีทุกข์ร่วมทุกข์ ไม่ทิ้งกัน จนกว่าวันที่จะพบเจอความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์ในความรักครั้งนี้ได้ Nine of Cups การแต่งงานจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน การเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันความผูกพันอย่างลึกซึ้ง ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ทางกายและความสัมพันธ์ทางใจ คุณคือคนที่เขาอยากแต่งงานด้วย คนที่เขาคล้องพวงมาลัยไว้ที่คอเนี่ยนะ คือการเลือกแล้วคือคุณ คือการที่มั่นคงมั่นใจอย่างมาก หากไม่ใช่คุณน่ะ ชีวิตนี้ไม่แต่งงานค่ะ โสดดีกว่าค่ะ ความรักแท้ได้เรียนรู้จักเมื่อได้รักคุณ Three of Wands การสื่อสาร หรือการพูดคุย เรื่องนี้จะเป็นปัญหาที่เป็นบททดสอบแรก กรณีแรก คุณกับเขาเกิดเหตุการณ์ปัญหาในชีวิต งานยุ่ง มีบททดสอบเรื่องเงินเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้การติดต่อสื่อสารพูดคุยลดน้อยลงไปโดยปริยาย ไม่ว่างมากพอแล้วอะที่จะคุยกันครึ่งชั่วโมง สองสาม ชั่วโมง ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นน่ะนะที่จะมาจ้าจ๋าคักขาออดอ้อน เออเหมือนในช่วงขณะแรกที่จีบหรือคบกันในช่วงแรก เมื่ออุปสรรคปัญหาหรือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของชีวิตคุณและเขาเกิดขึ้น คุยกันน้อยมาก หรือบางวันเนี่ยคุยกันครั้งเดียวเลยก่อนนอน อ๋อฝันดีแค่นั้นวางจบ หรือสามวันคุยกันทีก็ได้ อ๋อห่างกันไปเลย พูดกันน้อยลง กรณีที่สอง การติดต่อสื่อสารเนี้ยยากมากๆ คุยกันก็ห่างกันอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าเป็นพลังงานคนทางไกล ทำได้แค่ติดต่อสื่อสารผ่านสื่อโซเชียล การพูดคุยเนี้ยนะ จึงไม่ได้รับพลังงานของความรักที่ใกล้ชิดอ่ะ เนี่ย เรือสำเภาอยู่ไกลเหลือเกิน กว่าคุณกับเขาจะได้มาอยู่เคียงคู่เคียงใกล้กันได้มาคุยได้ยินเสียงกระซิบข้างหู โอ้ เราคอยกันนานมากนะ บางคนเนี่ย คุยผ่านอักษร คุยจากการโทร ได้ยินแต่เสียงหรือวิดีโอคอล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนผ่านจอโทรศัพท์มือถือทั้งสิ้น อยากกอดอะ อยากอบอุ่นอะ อยากให้ใกล้อะ อยากได้ยินเสียงเขา อยากนอนซุกอกเขาอะ ทำไม่ได้ ต้องรอคอยนานมากนะ การสื่อสารเนี่ยที่มีอุปสรรคขวางกั้นตามที่บอกไปนะ นี่คืออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง Seven of Pentacles บททดสอบที่จะเป็นบททดสอบของคุณนะ คือการจะต้องรอคอยเขาค่ะ เขารักคุณนะ คนคนนี้ คนที่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณเนี่ย แต่กว่าเขาจะตัดสินใจแต่ง เขาจะรวยแค่นี้ไม่ได้ ยังไม่พอใจค่ะ เขาต้องมีเงินมากกว่านี้ มีบ้าน มีรถ มีเงินออม เงินเก็บ อสังหาริมทรัพย์ มีเงินมากพอมากมายที่จะดูแลคุณให้สุขสบายทั้งกายใจได้นะ เนี่ย เจ็ดเหรียญนี่เยอะแล้วนะ แต่เขาก็ยังไม่พอใจ คนดีอย่างคุณ คนที่มีค่าต่อใจที่จะเป็นคู่ชีวิตเขาอะ ไม่พอค่ะ ต้องมากกว่านี้อีก ต้องรวยกว่านี้ ต้องมั่นคงมั่งคั่ง คุณต้องกินหรูอยู่ดี มาสุขสบายไม่อายใคร เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นบททดสอบอันยิ่งใหญ่ต่อไปคือการสร้างตัวตนของเขาค่ะ คุณต้องรอเขาค่ะ เขาจะโฟกัสเรื่องการเงินการงานก่อนเป็นอันดับที่หนึ่ง เมื่อเขาจีบคุณติดเมื่อคบหากัน อาจจะคุยกันน้อยลงห่างเหินห่างไกลไปเลย แต่ไม่ใช่เพราะไม่รักนะ เพราะรักนะจึงได้ทำแบบนี้ จึงได้ตัดสินใจทำหน้าที่อื่นๆน่ะให้สำคัญกว่า ไม่ยอมทำตามหัวใจ ไม่ปล่อยให้เหลิงตามอำเภอใจ ถ้ามัวแต่จะรักคุณคุยกันแล้ว สามสี่ ชั่วโมงอ่ะ เออ ทำงานก็ไม่มีสมาธิ มัวแต่คิดเรื่องความรักแล้วยังไงอ่ะ ไปต่อไม่ได้ เพราะอยากแต่งงานแล้ว เงินอยู่ไหน เงินต้องมากกว่านี้ เงินต้องเก็บได้เท่าไหร่ยังไง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเลยนะ คนคนนี้เขา เมื่อมั่นใจแล้วคุณรักเขา เมื่อรักกันแล้ว เขาจะเปลี่ยนแปลงนะ นี่คือบททดสอบที่คุณต้องพบเจอ เขาจะถอยพลังงานออกไปจากคุณ อืม อย่าให้คุณรอให้เขาทำภารกิจหลักเนี้ยนะ เรื่องการสร้างตัวตน การหาเงินให้สำเร็จเสียก่อน King of Cups แต่คุณไม่ต้องกลัวเลยนะ คนคนนี้ เมื่อเขารักคุณแล้ว เขาจะรักคุณตลอดไป ตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นได้สบตา หัวใจของเขาเนี่ย มีไว้สำหรับคุณเพียงผู้เดียวนะ คนคนนี้จริงจังจริงใจ ไม่เจ้าชู้ ไม่นอกกาย ไม่นอกใจ เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เหตุการณ์ที่คุยกันน้อยลง เหมือนว่าสนใจใส่ใจคุณน้อยลง จริงๆไม่ใช่นะ เพราะเขารักคุณต่างหาก เขาเลยต้องทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องอื่นๆของชีวิตให้สำเร็จซะก่อนนะ คุณไว้ใจเขาได้ หัวใจของเขายังมีคุณอยู่ในนั้นเสมอ ไม่ว่าบททดสอบใดจะผ่านเข้ามาเพื่อทดสอบคุณ Ten of Wands เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะ เขาก็อยากจะทำตามหัวใจอะ่ะ ไม่ต้องรับผิดชอบมากก็ได้มั้ง หาเงินได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ อืม อยากคุยกับคุณ อยากพาคุณไปเที่ยว อยากรื่นเริงบันเทิงใจ ก็อยากจะทำแบบนี้อ่ะ ในหัวใจอ่ะ แต่พอคิดแล้วไม่ได้ ถ้าทำอย่างนั้นทุกข์แย่เลย หนักใจแย่เลย นะ แล้วเมื่อไหร่อ่ะจะได้แต่งอ่ะ เอาเงินอ่ะไปเที่ยวกันหมด ไปเที่ยวทุกเดือน เดือนละ สามสี่ ครั้ง ไปครั้งหนึ่งนะ เดือนหนึ่งหลายหมื่น โอ้โห ไม่เอาดีกว่าเยอะไปหน่อย แต่งงานก่อนแล้วค่อยว่ากัน อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า เนี่ยเขาทำเขาอึดอัดใจ เขาทุกข์ใจ เขาไม่ได้ปล่อยให้หัวใจตัวเอง ได้ทำตามอย่างมีอิสรภาพเลยนะ เขาต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เพื่อให้ตัวเขาเองถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ได้เร็ว เพื่อจะได้แต่งงานกับคุณได้ตามเป้าหมายที่คิดและวางแผนเอาไว้ Temperance คุณต้องผ่านบททดสอบของการเปลี่ยนแปลงอ่ะ อืม หากคุณผ่านไปไม่ได้ หากคุณนอยน้อยใจ ผิดหวังเสียใจ คิดลบ คิดเยอะ คิดถึงเขาในแง่ลบแง่ร้าย เขาเปลี่ยนไป เขามีคนอื่นแน่ๆ เขาไม่รักคุณเหมือนเดิม เขาต้องรำคาญคุณแน่ๆ ทำไมคุณไม่ถูกให้ความสำคัญเหมือนตอนแรก ทำไมคุยกันน้อยลง เมื่อก่อนคุยกันสามเวลา เดี๋ยวนี้ทักหาสามวันถึงอ่าน โอ้ คุณรู้สึกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปมากๆ นะ คุณรู้สึกว่าใจเขามันเปลี่ยน เขาถึงเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ไม่ใช่ หัวใจเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลง เขายังรักคุณและยิ่งรักมากกว่าเดิม แต่เพราะเขาอะนะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาต่างหาก เขาอยากเป็นคนที่มั่นคงมั่งคั่งสำเร็จในชีวิตอย่างมาก สำเร็จมากพออะที่จะดูแลคุณอะ จะดูแลใครอีกคนหนึ่งอะ ให้พ่วงติดชีวิตไปด้วยตลอดเวลานะ เออ จะทำแบบนั้นได้อะนะ เขาต้องมีเงินมากพอ เขาต้องสำเร็จในชีวิตด้านอื่นๆเสียก่อน เรื่องความรักจึงได้หันมานะ เป็นภารกิจต่อไปที่เขาจะทำให้สำเร็จ ฉะนั้นบททดสอบนี้ยิ่งใหญ่มากนะ คุณจะต้องเอาชนะหัวใจตัวเอง เอาชนะความคิดลบคิดร้าย เอาชนะเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงที่เขาถอยพลังงานออกมาให้ได้ อืม มั่นใจคิดบวก มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในหัวใจของเขา Ace of Swords คนคนนี้เขารักคุณคนเดียว ซื่อสัตย์จงรักภักดี ไม่ใช่คนเจ้าชู้ ไม่มีวันนอกกายนอกใจ และที่สำคัญเลยอะ ภารกิจในชีวิตเขาชัดเจนมาก อืม เขามีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่ชัดเจนอยู่แล้ว เขายอมอะนะที่จะ สูญเสียเวลาบางอย่าง ให้เวลาคุณน้อยลงเนี่ย คู่เนี่ยนะ ถูกดาบมากั้นเลย ยังก่อนที่รัก เออ ที่รักใช้ชีวิตของที่รักไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้ผม มีภารกิจสำคัญ เมื่อถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้อยู่เคียงคู่กันเอง เราจะไม่ต้องห่างกันแบบนี้อีกแล้ว อืม เขามีสิ่งที่แน่ใจชัดเจนในชีวิตนะ และสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องความรัก อืม เขาต้องรวยก่อน เขาต้องสำเร็จในหน้าที่การงานซะก่อน แล้วเขาจะทำเรื่องความรักให้สำเร็จนั่นคือการแต่งงานกับคุณ Four of Swords บททดสอบที่คุณต้องเจออีก คือเขานิ่งเงียบ นิ่งเฉย เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวห่าง เดี๋ยวหาย เดี๋ยวทัก เดี๋ยววนไปวนมา เอาเดี๋ยวเงียบไปอีก อยู่อย่างเงี้ย เขาไม่ว่าง หรือเขาอยากคุยกับคุณแบบ ว่างจริงๆค่อยคุยอ่ะ ไม่ใช่แบบตอบคุณหนึ่งประโยค แล้วก็เงียบไปเลยครึ่งวันอย่างเงี้ย เหมือนกับตอบแบบขอไปทีแบบนั้นอะ ไม่เอา ไม่อยากคุยอย่างนั้น เขาคิดว่าเออ ถ้าว่างจริงๆเดี๋ยวค่อยคุยนะ ก่อนนอนก็ได้ ค่อยคุยกันสักสองนาที สามนาที แล้วก็นอน ไม่ใช่แบบคุยระหว่างวันแบบที่ไม่พร้อมอะ ยุ่งอะ เออ หรือเขาอะไม่ได้คิดเรื่องคุณ ไม่ได้คิดเรื่องความรักอะไรทั้งสิ้นเลยในระหว่างวัน ไปทำงานนี้ทุกพื้นที่ของสมองคิดแต่เรื่องหน้าที่การงานทั้งนั้น ไม่ใช่คุณไม่สำคัญนะ แต่ว่า ความสำคัญอันดับหนึ่งณเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องความรักเท่านั้นเองนะ ให้เข้าใจด้วยว่า บททดสอบเนี้ยคือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่คือเขาต้องสร้างตัวตนให้สำเร็จ และบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ของคุณก็คือการที่ต้องเข้าใจ การที่ต้องเปลี่ยนแปลงพลังงานเป็นความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขรอคอยและยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ได้ ทำความรักนี้ให้เป็นรักอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณต้องเข้าอกเข้าใจให้กำลังใจที่ดี แล้วก็ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ให้ได้ Six of Pentacles อย่างไรต้องมีวันที่ภารกิจนี้สิ้นสุด แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างจะย้อนคืนกลับมา เหตุการณ์ที่เหมือนช่วงแรกที่เขาจีบคุณน่ะ ที่คุยกันหวือหวาหอมหวานคุยกันแล้ว สามสี่ ชั่วโมงอ่ะ เหตุการณ์ที่เขามารับมาส่งเกือบจะทุกวันเสาร์อาทิตย์ได้อยู่ด้วยกันตลอด เหตุการณ์อย่างนั้นจะเกิดขึ้น เมื่อเขาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ได้สำเร็จ หรือเมื่อวันที่เขาพอใจแล้ว ภารกิจในเรื่องเงินเรื่องงานเขาสำเร็จ เขาจะให้ของที่มีมูลค่ากับคุณนะ เขาจะให้เงินคุณ เขาจะให้แก้วแหวนเงินทอง เออ หรือว่าสิ่งที่มันดีต่อใจ หรือในที่นี้หมายถึงสินสอดทองมั่นพร้อมแล้วจ้ะ พร้อมที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ให้ญาติฝ่ายเจ้าสาวแล้วค่ะ ภารกิจนี้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้คุณจะรอคอยเขาให้ย้อนคืนกลับมาเหมือนเดิมได้ Two of Pentacles บททดสอบของคุณน่ะ คุณต้องผ่านความสับสนลังเลใจอ่ะนะ ให้ได้ซะก่อน พลังงานทั้งหมดนะ จนถึงไพ่ใบนี้ บททดสอบของคุณนะ คือเรื่องของพลังงาน จะต้องเปลี่ยนหัวใจ เปลี่ยนทัศนคติทุกอย่าง ให้รักแบบไม่มีเงื่อนไขให้ได้ นี่คือบททดสอบของคุณ ส่วนบททดสอบของเขา คือการที่ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ในเรื่องการเงินการงานให้สำเร็จให้ได้ ต่างกันนะ ภารกิจคุณสองคนแต่ต่างเป็นบททดสอบที่ต้องเผชิญมันและผ่านมาจนกว่าจะได้แต่งงานกัน สุดท้ายเขาจะผ่านมาได้ค่ะ คุณมีเงินเต็มสองมือเลยค่ะ เขาสำเร็จเขาร่ำรวยเขามั่งคั่งเขาดูแลคุณได้เขาเลี้ยงดูคุณได้อย่างสุขสบายไปตลอดชีวิต และตัวคุณก็เช่นกัน ความสับสนลังเลใจไม่เคยมั่นคงมั่นใจเลย คิดลบตลอดเลย เขาต้องเบื่อคุณแน่ๆ เขามีคนอื่นแน่ๆ เขาไม่จริงจังคุณแน่ๆ โอ๊ยเขาไม่แต่งงานคุณหรอก เล่นๆแน่ๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย คุณจะผ่านเหตุการณ์ที่สับสนลังเลใจเนี่ยยืนขาเดียวเนี่ยจะล้มไม่ล้มแหล่เนี่ยนะ ภารกิจนี้ต้องผ่านมาให้ได้ นี่เป็นบททดสอบหัวใจของคุณ Five of Pentacles ยากอยู่นะสำหรับคุณน่ะ ติดขัดมาก ยากอะยาก คิดลบไปก่อนแล้วอะค่อยมีสติขึ้นมาแล้วก็โอ้ไม่เอาไม่เอาคิดใหม่ ฉันจะคิดใหม่ ไม่คิดอย่างนั้น เขายังไม่อ่านไลน์เพราะเขายุ่งงาน ไม่ใช่เขาไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เห็นคุณสำคัญ คุณจะต้องตั้งสติหลายครั้งหลายรอบมาก แต่สุดท้ายพอฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนะ ในเวลาที่ยาวนานไปอ่ะ คุณจะเปลี่ยนแปลงพลังงานตัวเองได้ พลังงานคุณจะดีแล้วก็เปลี่ยนแปลงแบบคิดบวกโดยอัตโนมัติ อืม พอเขาไม่รับสาย เออยุ่งอยู่มั้ง เดี๋ยวก็โทรกลับเองอ่ะ อ่า จะเป็นอย่างนั้นไปอัตโนมัติเลย คุณจะรอคอยเขาได้ คุณจะใจเย็นขึ้น คุณจะไม่บีบบังคับสถานการณ์ คุณจะไม่คิดมาก คุณจะไม่คิดลบ บททดสอบนี้นะ คุณจะผ่านมันไปได้จริงๆ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า โอ้โห ตัวเองนี่เก่งมาก เก่งจัง ที่ให้พลังงานบวกที่ดีกับตัวเอง และก็เป็นกำลังใจที่ดีกับเขาให้ผ่านบททดสอบอันยากเย็นนี้มาได้เช่นกัน Four of Pentacles ไม่ว่าบททดสอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามกับหัวใจและความรู้สึกของคุณ คุณไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ คุณจะนั่งรอเขาแบบนี้แหละ คุณจะรอเขาได้นะ คุณจะผ่านบททดสอบนี้มาได้จนได้แต่งงานกับเขาอย่างแน่นอน The Magician คุณสองคนเป็นพลังงานคู่แท้กันนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณทั้งสองคนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เติบโตทางจิตวิญญาณ เป็นผู้ใหญ่ขึ้น เหตุการณ์ที่ต้องใช้ความอดทน การให้อภัยซึ่งกันและกัน ความเข้าใจอย่างมากมายต้องเกิดขึ้น ระหว่างคุณและเขา คุณจะต้องเข้าใจภารกิจหน้าที่ที่เขาจำเป็นจะต้องทำให้สำเร็จก่อน เขาเองจำเป็นที่จะต้องเสียสละความสุขส่วนตัว ใจเขาอะอยากจะโอ้โหพะเนาพะนอ อยากจะอยู่กับโหมดของความรักตลอดเวลาด้วยซ้ำ แต่เขาต้องมีสติต้องมีความคิด เนี่ยเขามีเหตุและผลกับความรักครั้งนี้ขึ้นมา ความรักกับเงินอยู่คู่กันเลย ถ้าไม่มีเงินไปไงต่อความรัก ไม่มีเงินแต่งได้ไงอะไม่มีเงินดูแลคุณไม่ได้ มีลูกมีเต้ายิ่งแล้วใหญ่เลย โอ้โห คนคนนี้เขาใช้เหตุผลอย่างมาก เพื่อที่จะทำให้ความรักครั้งนี้สำเร็จ เออ แล้วเงินกับความรักไปคู่กันเลยนะจ๊ะ เมื่อสิ่งนี้สำเร็จ เมื่อการเงินการงานสำเร็จ สติปัญญาที่เขามี เหตุและผลที่เขาปฏิบัติมาตลอด จะทำให้เขาสมหวังในเรื่องความรัก Ten of Pentacles โอ้ แล้วสุดท้ายนะ เขาจะประสบความสำเร็จ จะมั่นคงมั่งคั่ง จะร่ำรวย หน้าที่การงานจะเติบโตจะยิ่งใหญ่ จะเป็นคนที่มีทรัพย์สินอย่างมาก มีบ้านหลังใหญ่นะ มีรถคันหรู มีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณน่ะ สุขสบายตลอดชีวิตนี้เลย คุณมั่นใจในตัวคนคนนี้ได้เลยนะ เขาจะรักและดูแลคุณอย่างดีที่สุด เพราะเขารักคุณนะ จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ร่ำรวยมั่งคั่งแบบนี้ เนี่ยไพ่ก่อนหน้านี้ เจ็ดเหรียญเนี่ยก็มากแต่ไม่พอ สุดท้ายเขาทำสำเร็จ สิบเหรียญ พอใจแล้วนะ สิบเหรียญคือไพ่ของความร่ำรวยมากที่สุด เบอร์ใหญ่สุดในไพ่ยิปซี สำเร็จแล้วจ้ะ คู่ของคุณ ถึงวันที่เขาพร้อมและ ที่จะให้ความรักสำคัญอันดับหนึ่ง เมื่อนั้นแหละ คุณเตรียมยิ้มได้เลย คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างย้อนคืน เวลาจากเขา ความรัก ความสุข เงินทอง การดูแลใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะให้คุณอย่างเต็มที่ Two of Wands คุณสองคนเป็นคู่แท้กัน จะได้แต่งงานครองคู่เคียงข้างอยู่กันจนแก่จนเฒ่า อยู่จนความตายเท่านั้นมาพรากจาก และไม่ว่าบททดสอบนี้จะทำให้หัวใจของคุณเจ็บปวดเพียงใด ต้องสู้กับพลังงานลบในหัวใจตัวเอง ด้านมืดในหัวใจตัวเองมากมายแค่ไหน คุณไม่มีวันที่จะปล่อยมือจากเขานะ คุณสองคนจะรอคอยกันได้ จะผ่านพ้นบททดสอบนี้ไปจนกว่าจะได้แต่งงานกันได้ The Fool สุดท้ายเขาจะเป็นอิสระจากเป้าหมายอันเครียดกดดันนั้น เขาจะทำมาได้สำเร็จ เขาจะมีชีวิตที่ชิลๆได้แล้วค่ะ คุยกับคุณนะตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันเที่ยงคืนได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ อยากจะพาคุณไปเที่ยวไหนไปเลยค่ะ ไม่ต้องทำโอทีค่ะนะไม่ต้องเลิกงานค่ำค่ะ ทานข้าวด้วยกันทุกเย็น เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ด้วยกัน ให้เวลาชดเชยคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็คนคนนี้นะ เมื่อเขาเป็นอิสรภาพทางด้านการเงินแล้ว เขาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกเลยว่า ความรักสำคัญที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง เขาจะไม่บ้างาน เขาจะไม่ทุ่มเท หรือว่ามี character เดิมๆอ่ะ เขาจะเปลี่ยนแปลงไปมากนะ เขาจะจัดลำดับความสำคัญของชีวิตโดยวางความรักไว้เป็นอันดับหนึ่งแล้ว The High Priestess เขารักคุณนะ แต่สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่สะกดเก็บแอบซ่อนไว้ในใจ ไม่อยากพูดเยอะ ไม่อยากลมๆแล้งๆ หรือว่าพูดไปแล้วยังทำไม่ได้ เขาก็ไม่อยากพูดอ่ะ ความคิดของเขานั้น เขาจริงจังกับคุณมาก เขาอยากแต่งงานกับคุณ แต่จะพูดได้ไงอ่ะ เออ ตัวเอง เราอยากแต่งงานกับเธอนะ แล้วไงต่ออ่ะ เงินยังไม่มีเลย เงินยังไม่พร้อม สินสอดยังไม่ได้ บ้านยังไม่มี นะนี่คือบททดสอบอันยิ่งใหญ่เลย คือการที่สะกดเก็บความรู้สึกในหัวใจของเขาเอาไว้ สะกดเก็บไม่ให้คุณได้รู้เลยว่าแผนการเนี่ย ว่าเขาอยากจะแต่งงานกับคุณแค่ไหน แล้วเขากำลังตั้งใจสร้างตัวตนอย่างหนักหนาเพื่อคุณ โอ้ นี่คือบททดสอบนะของคุณกับเขาที่ต้องผ่านมาให้ได้กว่าจะได้แต่งงานกัน อ่ะ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Vision วิสัยทัศน์หรือทัศนคติมุมมอง คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ อย่าตัดสินอะไรจากสิ่งที่รู้สึก หรือการที่มองเห็นเท่านั้น การที่เขาคุยน้อยลง การที่เขาเหมือนเงียบไป ไม่ได้แปลว่ารักคุณน้อยลงนะ แต่ทัศนคติที่ไพ่บอกเนี่ย คุณต้องมองว่าคนที่เขามีเป้าหมายใหญ่ๆอ่ะ เขาก็ต้องจัดการเวลานะให้เหมาะสม ในเมื่อเขาอยากเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิต เขาก็ต้องทุ่มเททั้งกายใจและเวลาทั้งหมดไปในเรื่องนั้นก่อน อ่า ลองเปลี่ยนวิสัยทัศน์นะ อย่ามองแค่ความรู้สึกของตัวเอง แล้วคุณจะแบบน้อยใจ เครียดคิดมาก ทำไมไม่รักคุณ อ่า อย่างนั้นน่ะ คุณจะเปลี่ยนความคิดได้นะ แล้วคุณจะมีมุมมองใหม่ๆ คุณจะเป็นคนที่รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขได้ Virtue คุณธรรม คนคนนี้เขาเป็นคนดีนะ เขาผูกพันลึกซึ้งกับคุณแล้วอะนะ มีไพ่การเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันขึ้นมา ก็ทั้งรักทั้งหลงคุณอะ อยากให้คุณเป็นภรรยา อยากให้คุณเป็นคู่ชีวิต เป็นคู่ครอง เขาคิดดีนะ เขาก็เลยทำแบบนี้ อืม เก็บข่มความรู้สึกตัวเองเนี่ย บางทีเขาเสน่หาคุณอะ ไม่อยากทำการทำงานหรอกนะ อยากนอนกอดคุณทั้งวันอะ เนี่ยเขาอยากทำอย่างเงี้ย สิ่งที่ยุติธรรมกับคุณนั่นคือการที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เป็นคนที่ดี เป็นคนรักที่ดี สมบูรณ์ อืม นี่ต่างหากนะ คือการแสดงออกความรักของคนคนนี้อย่างยุติธรรมกับคุณ Friendliness ความเป็นมิตร จริงๆความรักเนี่ยนะ เมื่อเวลาผ่านไปยาวนานเนี่ย ความรักแบบหนุ่มสาวที่หวือหวาหวานหอมอ่ะ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา แต่คู่ชีวิตคู่รักเนี่ย ควรที่จะเป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรกันเป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่อยู่ด้วยความคาดหวัง ไม่ได้อยู่ด้วยความรู้สึกว่าเขาต้องมาเติมเต็มให้เราอ่ะ อืม อยู่แบบเป็นมิตรเป็นเพื่อน วันหนึ่งคุณจะเข้าใจบททดสอบนี้นะ คุณจะเข้าใจเหตุการณ์ที่เขาเป็น แล้วคุณกับเขาเนี่ยจะรักกันอย่างมาก อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกนะ เพราะว่าคุณได้เรียนรู้ไง ผ่านบททดสอบของการรักอย่างไม่มีเงื่อนไขได้แล้ว พาร์ท ไม่ว่าคุณจะต้องเผชิญกับบททดสอบอันยากเย็นนี้มากแค่ไหน หรือเขาต้องเผชิญกับบททดสอบในการสร้างตัวตนยากเย็นเพียงใด มันจะกลายเป็นอดีตค่ะ มันจะผ่านพ้นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่คุณสองคนมานั่งขำกันนะว่า โอ้ฉันคิดมากมากเลยนะตอนนั้นนะที่เธออะมัวแต่ทำงานตีสองตีสามฉันเห็นเธอออนไลน์เธอไม่ตอบไลน์ฉันอะอ๋อใช่ฉันไม่ได้นอนเลยถึงเช้าเลยฉันทำงาน เป็นอย่างนั้นอะวันหนึ่งคุณจะขำได้กับเรื่องที่คุณเครียดมากในตอนนี้นะ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปย่อมเป็นอดีตเสมอ Priorities โอ้ไพ่ปิดท้ายสวยงามชัดเจน จัดลำดับความสำคัญ บททดสอบที่คุณกับเขาจะได้เจอกว่าจะได้แต่งงานกัน คือคุณต้องเข้าใจว่าเขาจะจัดลำดับความสำคัญ ไม่ใช่คุณและความรักเป็นอันดับหนึ่ง การเงินค่ะ การงานค่ะ มาก่อนค่ะ เมื่อเขาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้สำเร็จได้แล้ว เขาจะเปลี่ยนลำดับความสำคัญเอง คุณจะกลายเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตเขาค่ะ ครอบครัวความรัก คู่ครองคู่ชีวิตค่ะ ที่เขาจะจัดลำดับให้คุณเป็นอันดับหนึ่งตลอดไป อืม เนี่ย ไพ่สองไม้เท้าใบนี้นะ คนที่เขาจะไม่มีวันปล่อยมือคือคุณนะ อันดับหนึ่งเรื่องเดียวที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือเรื่องคู่รัก คือเรื่องคู่ครอง เรื่องครอบครัว การงานการเงินสำเร็จแล้วก็วางอยู่ข้างๆนี่แหละ แต่ไม่ได้จับมาเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งอีกต่อไป เพราะแท้ที่จริงนั้น เป้าหมายทุกอย่างเลยก่อนหน้านี้ หรือความสำคัญที่ต้องเอาเรื่องเงินงานขึ้นมาก่อน เหตุผลอันยิ่งใหญ่ที่ผลักดันอยู่เบื้องหลัง คือเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคุณ แม่หมอขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ